สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนึ่งภาพล้านความหมายเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภาพสุดประทับใจที่สร้างรอยยิ้มให้แก่คนในโลกโซเชียลเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมเพจ Facebook ข่าวเด็ดก็ได้มีการโพสต์ภาพของผู้ปกครองอุ้มเด็กซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์จอดติดไฟแดงอยู่และสิ่งที่สร้างความประทับใจก็คือคนขายถั่วต้มได้นำร่มมายืนกางกันแดดให้โดยระบุว่าหนึ่งภาพที่บอกได้ล้านคำจริงๆครับชื่นชมพี่ผมไปหล่มสักมาครับเห็นแล้วประทับใจมากครับแม่ค้าขายถั่วต้มกางร่มที่ตัวเองถือให้เด็กตอนรถติดไฟแดงช่างมีน้ำใจเหลือเกินชื่นชมครับสี่แยกพ่อขุนครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ